ตอนนี้คุณกุ๊กทำอะไรอยู่ครับ อ่ะมึงก็ตอบหน่อยดีสัตว์
อ๋อตาย
โอ้ยเผางานใหญ่เลยครับ
แมสครับโมเดล
อันนี้คือโครงการอะไรครับหันมาคุยกับจอหน่อยแล้ว คุณทำได้ทำโครงการอะไรครับ
บี ซี เอส ครับ
เราคาดว่าพรุ่งนี้นี่จะส่งทันหรือเปล่า
ทันครับ
ทันไม่ทันก็ต้องทันใช่ไหม
ครับผม
ดูบรรยากาศนะครับโดยรอบตอนนี้ ที่สตูปีห้าทับปัด สองคนนี้นี่แบบตั้งใจทำงานอย่างรุนแรงครับ งานเสร็จยังเนี่ย
เสร็จแล้วครับ
โอ้ส่งพรุ่งนี้
เราส่งเราส่งปีหน้า
เออ
เรียนคนเดียวแล้วกันนะ
เราก็มาดูต่อไปนะครับคุณดุยครับ
โอ้โห
เฮ้ยทักทายกล้องหน่อย
สวัสดีครับเหนื่อยมาก
ดูท่าทางนี่แบบจะไม่ไหวแล้วนะ
โอ้โหเย็ดแม่มึง ไม่ไหวแล้วครับ
เออ
กินข้าวดีกว่าพวกเรา
เออ
ไปล้างหน้าก่อน เก็บไปดูตอนอยู่เรียนปตรีใช่ไหมเหงาใช่ไหม
สันตีน
เหงาใช่ไหมไปเรียนคนเดียวอ่ะ
คุณกอล์ฟว่าไงครับ
เออปโท
ผมไปโอลิมปิกครับ
พูดผิดเอ้าแมน
ไปโอลิมปิก
ครับผม
เป็นไงบ้างโครงการนี้ใกล้ยังครับ
โอ้ใกล้แล้วครับใกล้แล้วใกล้ถึงฤดูหนาวแล้ว โอลิมปิกฤดูหนาว
พาราปิพาราปิเกมมึงอะ
ใกล้แล้วครับใกล้แล้ว
ไอ้เหี้ยเหี้ยตัวผิด
เจอกันที่ซิดนีย์
อันนี้ นี่คุณเดือนนี้เสียชีวิตไปแล้วนะครับตอนนี้ ดับดับ ประจาน
เดือนดับ
ครับ ไปถ่ายเดือนตอนตอนตื่นเนี่ย เอาเดือนตอนตื่นน่ะ
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งคนนะครับที่นอนตายอยู่ ผลงานของเขาเรียบร้อยแล้วครับคุณบอมครับ ข้างบอมนี่เป็นอาอุ้ม กำลังนั่งขมักเขม้นงานมากเลยตอนนี้ ไม่สนใจกล้องด้วย ไม่สนใจกล้อง
โอ้
สู้
สถานผู้ชายคนนี้ชอบมากเลยอ่ะ
อ่าฮะ นี่เป็นซากศพของไอปอนครับ
ถ่ายแม่สวยๆเนี่ย
เสร็จแล้วใช่ไหมเรียบร้อย
ยังเลย
อ่า
เดี๋ยวช้าเนี่ย
นี่คือแม่ของอุ้มนะครับ
ระบบด้วย
เป็นโรงพยาบาล นี่ซูมให้ดูไปเลยชัดๆเจ๋งเปล่าส่วนข้างเคียงนี้เป็นงานโลกโลกของไอปอนนะครับ ยังไม่เสร็จ ฮัลโหลทำอะไรอยู่ครับ
โอ้ตัดแมสครับ
จะเสร็จไหมครับวันนี้
เสร็จครับ
ท่าทางแล้วแมสของคุณป๊อปนะครับวันนี้ทำ
เสร็จแน่ๆชัวร์เสร็จเด็ด
วันนี้ต้องเสร็จแล้วใช่ไหม งั้นหันมามองกล้องหน่อยครับทักทาย
ครับ
ครับสู้ไม่สู้จบไม่จบครับ
สู้เว้ย จบเด้
เออ
ก็รอดูนักศึกษาปริญญาโทไง
เดี๋ยวไปเดี๋ยวเราไป survey กันห้องนู้นนะครับ
อะไรเงี้ยวันก่อนพวกกูก็
อ่าตอนนี้เดินมาถึงห้องนี้แล้วนะครับ
ชาวบ้านคนจนไงเขาไม่ค่อย
แอนเข้ามาเจออะไร
รวยเขารู้เรื่องกัน
มีงานของคุณดวงนะครับเป็นรีสอร์ท
คนจนก็โดนไอ้พวก
นี่อลังการมาก พี่ขวัญ
โอ้ยจะตายแล้วดิวมีพี่ชายหล่อไหม
ถึงไหนกันแล้วเนี่ยตอนนี้
นี่นี่นี่ดูโมเดลพี่ยังไม่ถึงไหนเลย
ยังเป็นเศษซากโมเดลอยู่เลย
เดี๋ยวมันจะปรื๊บขึ้นมานะคะ
อันนี้เออนี่ทำอะไรอยู่เนี่ย
เติมให้พี่ขวัญครับ งานตัวเองกินไอแล้วครับ
มันตอนนี้มันอุทิศตัวเพื่อสังคมค่ะใครใครขอให้มันช่วยมันช่วยหมดเลย เดี๋ยวพอเสร็จเขาก็หนีกันหมดเลย
พี่ขวัญขอมาจิ้มฟันหน่อยพี่
อันนี้ตัดอะคริลิกอยู่นะครับ
กล้ามใหญ่มากดิวแขนใหญ่ไม่พอเสือกตัดอะคริลิกใหญ่ไปใหญ่เลย
บรรยากาศห้องข้างๆนะครับ
ชูด้วยครับสองร้อยทักษิณ
เป็นพิธีกรหน่อยครับ พาเราไปชมห้องอะไรเงี้ยชมอุ้ยเหี้ย
ดิว
ยู
เย้เย้เย้บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เฮ้ยเฮ้ยแล้วแล้วเอาไปฉายที่เวลาเราจะไปกินเลี้ยงกันนะดิวเอาไปเปิด วี ซี ดี
โอ้โห
ตามากเลยอ่ะ
นี่ ทำงานอะไรตั้งแต่
ปีดสายตา
อ๋อปิดสายตานิดนึง
แกเนี่ยขึ้นก่อนเขาเลยเด้อ
เสร็จแล้วใช่ไหมเนี่ย
ใกล้ใกล้แล้วใกล้แล้ว
เสร็จแล้วแน่เลยดิว
ครับ
อันนี้ตอนไม่สวยนะอย่าคิดมาก
นี่มีตอนสวยกว่านี้ด้วย
ยากหน่อยนะสวยวันนี้
ถ่ายห้องนู้นยังอ่ะ
ถ่ายมาแล้ว
เรียบร้อยเลยไหมไม่ไม่มาเมื่อคืน
อ๋อเดี๋ยว
คือได้จังไรให้ดู ถ้าไม่จังไรอยู่ไม่ได้เลยเนี่ย
อันนี้งานของ
ไม่ได้ถึงตอนนี้เลย
เลสนะครับ
คิดมุกอะไรคิดมุกขวดทำกันดีกว่า
งานใครอันนี้งานใคร
งานเลสเราสูตรมาใหม่ไง
อ๋อสูตรผ้าไหม
ผิวไหวมัน
ไฮโซครับ
จะพูดชื่อจริงก็ไม่กล้าพูด
นี่มีคนกำลังเผางานอยู่อีกคนหนึ่งนะครับ
งานดวงครับงานดวง
งานดวงด้วยทำให้เพื่อนเสร็จแล้วเหรอครับของคุณอ่ะ
ออกแบบเสร็จแล้วครับ
เรียบร้อยแล้ว
ครับ เอ๊ะคุณไอ้เหี้ยคุณเป็นไรเนี่ย
ทำไมพูดเหมือนไอหิงสาเลยล่ะครับไอสัตว์
เดี๋ยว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 ให้สโมกี้ไบ
โอ้
ซื้อฟิวเจอร์บอร์ดมา
ทั้งหมดนี่เท่าไหร่ครับแล้วเราฟันเพื่อนไปอีกเท่าไหร่ครับเนี่ย
ทั้งหมดมันก็ หกพันเจ็ดสิบห้า บาท
โอ้
ตังค์เหลือ สองพัน รอเข้ากระเป๋า
นี่
หารคืนสักหกร้อย
นี่นะครับฟิวเจอร์บอร์ดอยู่หลังรถไอดิวนะครับ
หลักฐานเลยมึง
แผ่นเริ่มเลย
วิดีโอวิดีโออันนี้จะเป็นหลักฐานที่ทำให้เราเข้าคุกได้
โคตรสวยแล้วครับ อันนี้เพื่อนกำลังจะลงมาช่วยกันยกนะครับแต่ว่ายังไม่มีใครเดินมาเลยเนี่ย นี่ตอนนี้ไปซื้อฟิวเจอร์บอร์ดมาแล้วฮะ
กี่เดือนละ
นานแล้วเหมือนกันนะ ก็เดี๋ยวกำลังรอเพื่อน
ตอนนี้เท่าไหร่ แล้วซื้อว่าเท่าไหร่
สองหมื่นกว่าบาทมั้ง
สองหมื่น
ใช่ไหมใช่ไหม
ไอเดี๋ยวมันเป็น ดี วี ดี อะไร ดี วี ดี
ดี วี ดี อาร์ ดับเบิลยู ครับ
แผ่นแผ่นใหญ่ป่ะหรือแผ่นเล็ก
แผ่นเล็กแผ่นเล็ก
ได้กี่จิกครับ
อันนี้ หนึ่งจุดสี่ จิกครับ ก็ตอนนี้กำลังรอเพื่อนนะเดี๋ยวเพื่อนจะมาช่วยกันยกฟิวเจอร์บอร์ด
ไม่ลงมาเลยเพื่อน
แต่ว่ามันยังไม่ลงมากันเลย สงสัยกำลังเผางานอยู่ไม่รู้พรุ่งนี้จะรอดหรือเปล่านะครับ
ใครติดไอก็สบายตัว
เป็นธรรมดาที่เธอโดดเดี่ยว ทำอะไรมันเธอเดินอยู่คนเดียวเหน็ดเหนื่อยกับปัญหาไม่มีใครมาเข้าใจ ก็เวลาที่ผ่านมาเธอเปิดตาแต่ปิดใจก็เลยไม่รู้ แค่หลับตาและเปิดใจจะเจอเธอจะเจอใครที่เขาเป็นห่วงลองดูฉันนี่ไงที่มันยังรักเธออยู่ ฉันคนนี้ที่เธอเจ็บช้ำเท่าไร ก็อยู่เคียงไม่ห่างเธอแค่เปลือกใจที่บอบบางเมื่อบังกันไว้ จะอดทนจนกว่าเธอจะส่งใจที่เจ็บมาให้ฉัน
Hey yo, excuse my Thai style Lee. Let me show y'all how to slow it down like this.
เหนื่อยทั้งปีเซ็งและทนเต็มที่ถ้าให้ดีคืนนี้ต้องมีเมาเธออยากจะดื่มน้ำจันให้กับวันเบาๆให้ลืมความเหงาอันตรธานจะไปไหนดีที่ที่มีดนตรีและก็ไฟแสงสีเป็นพยานเพราะถ้าเราจะดื่มทั้งทีใช่ว่าดื่มกันทั้งปีพวกเราคืนนี้ต้องมีฮา Everybody Let's slow it down little bit ขึ้นให้สุดต้องลงให้นิด Let's slow it down little more ขับรถเมาเหล้าเป่าแอลกอฮอล์ บรรยากาศแสนดีเพื่อนก็เชียร์จังเลยคนมันเกรงใจก็คงต้องกินตามเคยอกหักทุกทีรู้ว่ามีแฟนใหม่ใครจะตกงานหรือว่าขึ้นบ้านใหม่วันตรุษสงกรานต์ข้างบ้านเชงเม้งตีละกาขึ้นเหล่าเต็งไปเปิดแบล็คขวดใหญ่ร่ำรวยเงินทองหรือว่ามองปลาเค็มนั่งรถเมล์รถเบนซ์ก็เมาอ้วกทุกรายไปชีวิตคนเรามีขึ้นก็ต้องมีลงขึ้นแล้วก็ลงขึ้นแล้วก็ลงออกกำลังกายมีเข้าก็ต้องมีออกออกแล้วก็เข้าแล้วก็เข้าแล้วก็ออก Yo, let me show you how we do this in Thailand. มีพระปลุกพระมีตะกรุดปลุกตะกรุด
สามสองหนึ่งลุย
สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่ที่สตูสถาปัตย์นะครับ
ครับ เราจะไปไหนกันครับ
วันนี้เดี๋ยวเราจะเริ่มจากปีสองก่อนนะครับ เราตามผมมาครับ
เออ
ปีสองนี่เขาอยู่ทางกลางตึกของเรานะครับ
อ๋อเขากำลังทำอะไรอยู่ครับตอนนี้น้องปีสอง
น้องปีสองน่าจะทำโปรเจกต์อยู่นะครับ
อ๋อ
เมื่อคืนนี้ก็วุ่นวายพอกันกับปีห้าเลยครับ
อ๋อแล้วปีห้านี่
แป๊บหนึ่งครับเราเดินผ่านห้องปีสี่แวะห้องปีสี่แป๊บหนึ่งครับ
โอเคครับ
ปีสี่ครับขอเสียงหนะครับปีสี่ครับ
ปีสี่หายหมด
ปีสี่มีอยู่สองคนครับตอนนี้
อ๋อมีสองสามคน
ไปครับเราย้ายไปห้องปีสองก่อนดีกว่าครับ บรรยากาศอาจจะเงียบสักนิดนึงนะครับเพราะว่าเขาสอบอยู่ข้างล่างนะครับ
อ๋อเขาสอบอยู่ นี่ห้องนี่ห้องปีไหนครับ ถึงยังฮะ
ถึงแล้วครับห้องปีสองตามผมเข้ามาครับเอ่อน้องปีสองครับปีสองครับขอกล้องหน่อยครับเร็ว
โอ้ยเผางานกันใหญ่เลยนะครับตอนนี้
ไม่ได้เผาค่ะเป็นคนตั้งใจทำงานค่ะคนตั้งใจทำงาน
เอาทีละคนครับเป็นคนๆไป
เอาละครับนี่นี่น้องกิตครับ
สัมภาษณ์น้องกิตหนะครับ
สวัสดีครับ
เสร็จยังครับเนี่ย
มือเบสครับ
เสร็จยังใกล้เสร็จยังครับ
เกือบแล้วครับ
เออเราจะส่งกี่โมงเนี่ยวันเนี้ย
ก็สี่โมงครับ
แล้วถึงไหนแล้วงาน
ก็ยังไม่ได้ปริ้นครับ ว่าหาเครื่องปริ้น
สงสัยจะไม่ได้ส่งนะ
หาเครื่องปริ้นได้เหรอเนี่ย
เออคนต่อไปครับ
ครับคนต่อไป
อันนี้
นี่
นี่ปีหนึ่ง
ครับ
ปีหนึ่งเฮ้ยหน้าหน้าปีสามปีสี่เลย
หน้าแก่เหลือเกินเลย เอาไปดูที่น้องกล้วยนะครับ น้องกล้วยครับ ขอสัมภาษณ์หน่อยครับ งานโปรเจกต์อะไรครับผม
อ่า sport club ค่ะ
สปอร์ตครับ
ต้อง explain นิดนึงนะคะ
อ่าครับผมอธิบายงานเลยครับผม
อ๋องานนี้ค่ะจะดีไซน์ตาม
อะไรเนี่ยพูดไม่รู้เรื่องเนี่ย
เออพี่ถามครับคาดว่าจะเสร็จทันไหมครับน้อง
ส่งกี่โมงนะครับ ส่งกี่โมงครับ
สี่โมงแรงค่ะ
สี่โมงแรงนี่กี่โมงแล้วเนี่ยโอ้โห สามโมงจะครึ่งแล้ว
เฮ้ยมันแบบเดี๋ยวเสร็จแน่นอนค่ะเสร็จแน่นอน
แบบก็ปริ้นไม่ออกรู้สึกเมื่อกี้พี่สันบอก ด้านนู้นล่ะครับ
อะไรครับด้านนี้ด้านด้านนี้งานใครครับน้องกล้วยครับที่แปะอยู่นี่ครับงานใครครับผม
อุ้ยงานพี่ซีเนียร์เปล่าเนี่ย
ไม่รู้ค่ะ
อ้าวไม่รู้ครับข้ามมาครับข้ามมาครับ แวะครับนี่นี่มุมบันเทิงของปีสองนะครับมีแค่นี้นะครับมุมบันเทิง
โอ้นี่มุมบันเทิงครับ
อันนี้น้องปูครับน้องปูครับน้องปูอะไรนะครับผลงาน
อ๋อนี่กำลัง เขาเรียกอะไร
อ้าว
มองกล้องสิครับไอ้เปี้ยเออ
แล้วแล้วแล้วแมสน้องปูเหรอครับ
นั่นแหละครับ
อ๋อครับผม
เอาลูกมือช่วย
ปีสองมีแค่นี้เหรอครับ อ๋อครับปีสองมีแค่นี้ครับไม่รู้หายไปไหนหมด
ไปดูปีไหนต่อครับ
เราย้ายไปปีสามกันดีกว่าครับ
ไปสตู
ตูปีสามกันดีกว่าครับ
โอเคครับ
ปีสามมีน้องน้ำอยู่คนเดียวครับผม ไม่รู้เขาหายไปไหนหมดครับปีสามเอาละครับเราหมุนทางนี้ นี่เป็นที่พักของปีสามนะครับผม
กันยุงได้ใช่ไหม
ครับ
กันยุงได้
สัมภาษณ์น้องน้ำน้องน้ำทำอะไรอยู่ เอาไม่ใช่น้องน้ำทำอะไรอยู่ครับ ขอโทษไปอย่างไรครับ อันนี้มือ thesis มือปืนครับ
มือปืน
โจ๊กครับ
ครับ
โจ๊กครับเราหายไปหมด
หนึ่งกำลังใจที่ยิ่งใหญ่
ทำอะไรอยู่
ไม่ลืมได้เลย
ครับเราจะขึ้นไปชั้นห้าไหมครับ
ไปดูตีห้าก่อนดีกว่า
กลับไปที่ห้าดีกว่าครับ
ครับเราห้องห้องนู้นยังไม่ไปไปดูเลยครับ
แล้วครับเราจะมาเดินถึงห้องปีห้าห้องที่สองแล้วนะครับ ตอนนี้ห้องนี้ไฟไหม้แล้วครับ ตอนนี้
เอาแล้วครับ
เอ่ออุณหภูมิเริ่มร้อนและอุมากขึ้นเรื่อยๆ
เข้าไปนี่
เข้ามาครับ
เหงื่อแตกเลยใช่ไหมครับ
ครับ ตอนนี้ ตอนนี้เรามาอยู่ที่หน้าห้องปีห้าแล้วครับตอนนี้เข้ามาครับผมตามผมเข้ามาครับผม นี่เป็นแมสของ
โอ้เป็นการครับ
ของพันวาชุมครับผม
ของพันเหรอครับ
ครับของพันวาชุมทำโครงการสปารีสอร์ทครับผม
โอ้นึกว่านึกว่าดวงนภา อ๋อ
ถ่ายครับ
สุดยอดมาก
อ่ะดูเลยครับ ดีงานสุดยอดมากครับ
เอ้
แต่ยังไม่เสร็จครับ
ย เอ้าเฮ้ยบ้านหลุดหลังคาหลุดเอ้าคุณไปดึงหลังคาเขาหลุดได้ไงครับ
เรามาเปิดดูงานครับผม ไม่ใช่หลังคาหลุดครับ
โอ้โหงาน masterpiece มาก เป็นรีสอร์ท
นี่งานนี่งานอะไรเนอะ
เจ้าของงานไม่อยู่ครับ
เจ้าของงานครับเจ้าของงานครับมา present งานหน่อยครับเจ้าของงานครับ
ไม่เสร็จเลย
อ่านะครับตอนนี้ผ่องพันธุ์ครับเดินมาแล้วครับ
เอาจะมา present งานค่ะ
เหรอครับ
สวยไหมคะ
งานอันไหนครับของคุณผ่องพันธ์
เอาครับชี้งานเลยครับ
นี่ค่ะ
โอ้ยสวยมาก
เป็นงานที่ดูดีมาก
ใช่สวยมาก
จะแย่แล้วค่ะ พอๆกับคนเลยค่ะ
ขอสัมภาษณ์หน่อยครับคาดว่าจะเสร็จทันไหมครับพรุ่งนี้สี่โมงเย็น
ทันค่ะ แต่แบบนี้ไม่แน่ ดิฉันไม่มั่นใจในแบบเลย
อ่าครับนี่นี่งานอ่า อะไรนะอะไรนะดวงนะ อันนี้งานอะไรนะ
บ้านพักคนชรา
รีสอร์ทรีสอร์ทผู้สูงอายุค่ะ
เหรอครับแล้วตอนนี้
ค่ะสูงอายุเหมือนคนทำเลยค่ะ
ไปไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับตอนนี้งานเรา
ตอนนี้ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ครับผม
อืม
สวยค่ะสวย
หน้าตา
เราคาดว่าคาดว่าจะเสร็จทันพรุ่งนี้สี่โมงเย็นไหมครับผม
แน่นอนแน่นอน
ไอไหมครับ
ไม่
อ๋อไม่เจ็บคอนะครับครับเรามาดูงาน
คนไม่มีความรักก็อย่างนี้
เรามาดูงานข้างหลังกันดีกว่าครับ
พี่ I love you
นี่ครับช็อตเด็ดจริงๆครับแมสครับ
ฉันสวย
ถ่ายเลยครับ อันนี้ของเจ้าของงานครับเจ้าของงานครับ
มีมีอะไรจะ
มีอะไรจะพูดไหมครับเจ้าของงาน
เออถ่ายเสร็จมาช่วยทำเลยนะ
เออ
เอาละครับ
เมื่อเช้าก็ถ่ายถ่ายอะไรตั้งหนาเลยเฮ้อ
ได้ไหมได้ไหม อุ้ยสะดุด
ตามมาครับสภาพห้องรกๆนี่ครับถ่ายไปครับถ่ายไปเยอะครับห้องรกๆอันนี้เด็กโข่งครับ
เด็กโข่งนะครับทำอะไรงมโข่งอยู่ใช่ไหมครับ
อันนี้อันนี้ทำอันนี้ไม่ทราบว่าทำอะไรครับผม
ทำงานเว้ย
ครับตามมาครับผม
ไอ้นี่นี่เดินระเบิดเลยนะ
เอ๊ะนี่ห้องไหนครับ
กูอีกแล้ว
นี่นี่คือห้องไหนครับ
กูอีกแล้ว
แผนมานี่ครับคุณจะเห็นมุมมืดแล้วสุด
มุมมืด
ไม่ทราบว่าทำอะไรอยู่ครับผม
จัดแม่
อันนี้อาจจะมืดหน่อยหน่อย นี่ครับ
ขาวขาวใหญ่ หรอ
เหมือนลาหูอ่ะไม่ค่อยอมมา
อะไรครับเอ่อ เอ่อคงคงเอ่อ present เอ่อ
ตะแกรงดักไก่ค่ะ
งานหน่อยครับผม
เล้าไก่ค่ะ
present งานหน่อยครับผม
ทำทำไป
เล้าไก่
อ๋อร้อยไก่
เล้าไก่
ทำไปได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ยคาดว่า
บอลไก่บอลไก่นานาชาติ
บ่นไก่
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วค่ะ
อ๋อใกล้ละ
คาดว่าพรุ่งนี้จะเสร็จไหมครับผม
โอ้ยแน่นอนอ่ะฟันธง
ไหนขอความมั่นใจในท่าหน่อยครับ ขอท่ามั่นใจครับ
ไม่มีธงอ่ะ
โอ้
จากที่ร้านบอกให้ฟันธง
เข้าเข้ามาในมุมนี้ครับเข้ามาในมุม
มุมมืดอีกมุมหนึ่งนะครับ
อ่ะเป็นไงครับงานพรุ่งนี้เข้าจะเสร็จทันไหมครับ
ก็กะจะส่งวันนี้ค่ะ
ไอ้ดี
แค่นี้ใช่ไหมครับ
ใช่
โอ้โห งานนะครับอลังการนะครับ
เอ่อ
ชื่อ
หอศิลปะครับ
โครงการอะไรครับหอศิลป์ใช่ไหมครับ
หอศิลปะร่วมสมัยครับผม
สวยมาก
เป็นโมเดลที่เสร็จหลังแรกในห้องนี้นะครับ
โอ้โหเยี่ยมครับ
อ่าครับวนมาครับปริญญาโท
ปริญญาโท
อันนี้ปริญญาโท
อันนี้พี่พอโท
อันนี้ปอโทครับ เอ่อคุณจักรพงศ์ครับคุณจักรพงศ์ครับ
เจอ่าโบเจ
อ๋อครับอ๋อตอนนี้ตอนนี้ผมคุยโทรศัพท์อยู่ครับก็คือว่าอ่าตอนนี้
ไอครับไอแล้วครับไอแล้วครับ
งานกูติดไอแล้วครับคือคือว่ากูต้องช่วยเพื่อนเข้าใจไหม
อ๋อครับ
โอเค
งั้นคุยต่อครับโอเคครับ
นะคุยต่อเดี๋ยวเดี๋ยวพอหลังจากนั้นมึงกรุณามาช่วยกูด้วยนะ
ชักกระดุกชักกระดิกครับ
อ่าชักกระดุกชักกระดิกครับ
ครับโอเคครับ
โอเคครับ
แบบ
ไปไปทางอื่นได้แล้ว
อ่า
เอาละครับ อันนี้เป็นคนที่พูดพูดมากที่สุดในห้องครับ
โอเคครับ
เรา
เราไปสัมภาษณ์กันเลยครับ
คุณณรงค์ เอ่อขอความเห็นด้วยครับ
La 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 di da di oh yeah la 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 la.